นึกว่าจะออกง่ายๆคุณผู้ชมตอนแรกคือแบบเห็นแบบ ทำเหมือนออกง่ายมาเลย เฮ้ยหิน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 900เพชร
ขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดใน 3 โลก บริการครบจบทุกเกม ราคากันเองแน่นอน แถมยังมีบริการบัตรเติมเกม ไอเทมโค้ดเกม และก็ไอดีเกมต่างๆ อย่าลืมนะครับ คิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ
ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กไทยเกรนทุกคนนะครับมาอยู่กับผมปาโนนจากช่อง PJ TPE กิจกรรมเยี่ยมชม วันนี้นะครับก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามา 2 กิจกรรมชมผมก็จะมารีวิวทั้ง2กิจกรรมเลยชม แล้วก็ที่สำคัญวันนี้นะครับแจกเพชรเมน UID ไว้นะชมครับเดี๋ยวผมจะมีการสุ่มแจกเพชรตอนเย็นนะครับใครอยากได้เพชรฟรีเมน UID ไว้เลยนะครับชมโอเค ไปดูกิจกรรมแรกกันเลยชม อันนี้กิจกรรมสายฟรีนะเราอินรับไปเลยชมโอ้โหมีเขาอินรับปืนนะชม นี่คือกิจกรรมที่เข้ามาใหม่ผู้ชมแต่ขอดูกิจกรรมไอ้นี่ก่อนล็อกกิจกรรม top up ผู้ชมครับนี่คือกิจกรรม top up รับท่าฟรีผู้ชมเพียงเติมเพชรนะครับ299เพชร ก็รับไปเลยผู้ชมท่าใหม่ผู้ชมครับดูนี่ครับนี่ อ้าวผมก็นึกว่ามันจะต่อย เห็นโยกไปโยกมานึกว่าจะต่อยผู้ชมครับ ทำงี้เฉย <laughs> กวนอยู่เหมือนกันนะผู้ชมท่าใหม่ผู้ชมเพียงแค่เติมเพชรนะครับ299เพชรก็รับไปเลยผู้ชมครับเริ่มแต่วันที่15ผู้ชมจนถึงวันที่8วันที่18ผู้ชมครับก็ แค่เติมเพชรนะครับ ก็299เพชรก็300เพชรนะผู้ชมครับก็99บาทผู้ชมถ้าเติมใน Garena ผู้ชมแต่เติมในเว็บขั้นเทพก็จะอยู่ที่87บาทผู้ชมก็สามารถไปเติมมันได้ผู้ชม โอเคนะผู้ชมนี่ก็คือกิจกรรมที่ได้ท่าใหม่นะครับ อีกกิจกรรมหนึ่งที่เข้ามาคือหอคอยผู้ชมนี่ น่าเป็นกิจกรรมนี้โอ้โหผู้ชมคาตานะ S มาแล้วผู้ชมครับหลังจากที่ รอคอยกันอย่างเนิ่นนานผู้ชมคาตานะสีดำผู้ชมครับนี่ในที่สุดเขาก็เข้ามาผู้ชมครับ กว่าจะเข้ามาได้โอ้โหแบบ นานมากผู้ชมคาตานะตัวนี้ผู้ชมตอนนั้นคือแบบว่าผมกิน S ไปหลายลังผู้ชมครับแต่ก็ไม่ได้ผู้ชมคือแบบออกยากมากผู้ชมตอนนี้เขาก็เอาเข้ามาแล้วผู้ชมในกิจกรรมหอคอยผู้ชมมีชุดด้วยผู้ชมโอ้คุ้มเลยเนี่ย กิจกรรมนี้ถือว่าคุ้มแล้วเขามีชุดด้วยนึกว่าจะมีแต่คาตานะผู้ชมแต่มีชุดด้วยผู้ชมเที่ยวนี้ถือว่าคุ้มหน่อยเพราะว่าเขาให้ทั้งชุดทั้งคาตานะนะผู้ชมแล้วก็ของรางวัลอื่นก็คือ มีหมดแล้ว โอ้พระเจ้ามีแล้วอีกแล้วนะผู้ชมครับเป็นการสุ่มเพื่อเก็บโทเค็นผู้ชมให้ครบ5อันผู้ชมถึงจะได้คาตานะผู้ชมเที่ยวนี้น่าจะ เอาเรื่องผู้ชมไม่น่าจะถูกเท่าไหร่ผู้ชมเพราะว่า มัน5อันผู้ชมเที่ยวก่อนหมัดตอนหมัดหิมะผมถือว่าผมดวงดีนะผมได้แค่800เนี่ยตอนนี้ผมว่าไม่น่าจบง่ายๆผู้ชมครับก็เดี๋ยวลองสุ่มดูผู้ชม ออกอันแรกผู้ชมว่าเป็นไง ออก2ไปเลยไหม มา1อันชมจึ๊ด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 โอ้โหอันเดียวผู้ชม อันแรกมาอันแรกผ่านไปผู้ชมอันที่2ออกผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยหรือผมจะดวงดีเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วผู้ชม อันที่3ออกไหม ไม่แล้วผู้ชมโอ้โหตกใจนึกว่าจะออก3 4 5ไปเลยผู้ชมแบบว่า คนมากระดวงอะไรอย่างงี้ผู้ชมครับนี่ เมื่ออันที่3ไม่ออกแล้วเราก็ต้องทำการทำเดิมผู้ชมครับเราคือเราชำแหละของก่อนผู้ชมครับเฮ้ยแต่ Crusader ตัวนี้มัน มีประโยชน์อยู่ผู้ชมคือแบบผมยังอัพเลเวลมันไม่เต็มอยากได้ชิ้นส่วนการอัพเลเวลไว้ก่อน อ่ะ สุ่ม3ออกปืนช่วงครับแล้วก็ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด เสียดายอันหนึ่งเอาไว้ก่อน จื้อส่วนใหญ่ได้แต่แบบว่าเป็นไอ้ตรงนี้ผู้ชมตรงนี้ที่ผมไม่ค่อยได้ใช้ผมก็เลยแบบจะใช้แลกไปเลยผู้ชม อ่ะได้หินนะ เป็นไงผู้ชมครับสุ่มไปสุ่มมาหินออกเอาดี ได้แล้วโอ้โหหินออก เป็นไงล่ะผู้ชมครับย่อยไปย่อยมาหินออกเฉยเช่วนี้แล้วก็เมื่อเราได้หินตามจำนวนที่กำหนดเราสามารถรับของมาตรงนี้ได้ผู้ชมครับคือทีนี้หินก้อนที่4ก้อนที่5ต้องมาแล้วผู้ชม ย่อยไปย่อยมาหินออกงี้ แต่ของซ้ำเยอะไปหน่อยผู้ชมครับจังหวะนี้ก็ หิน หินก้อนที่4เฮ้ยไม่ใช่600เพชรผมได้เหรอ เอาแล้ว อย่าบอกนะว่า600เพชรผมได้เนี่ย เกินไป600เพชรจะได้เลยเหรอ ใจเย็นใจเย็น ถ้า600เพชรได้มาในฮาเลยนะผู้ชม อ่าฮะเราก็ต้องย่อยไปเรื่อยผู้ชมย่อยไปก่อนครับเราต้องดึงกัน ตรงนี้เสียดายตัว Crusader นี่คือเอ้ยไม่ใช่ตัวเนี้ยเพราะว่าพี่ยังเปิดเลเวลมันไม่ครบตัว diamond ทิ้งไปแล้วกันชำแหละไป มาผู้ชมครับมาดูซิว่า600เพชรผมจะได้หรือเปล่า เฮ้ยหินเปล่าโอ้โหเลย โอ้เมื่อกี้หินเอ้ยหินป่ะ เคียวมีแล้วโอ้โห มันเลยหินผู้ชมเมื่อกี้คือ เกือบไปแล้วโอ้โหแบบเมื่อกี้ถ้าเกิดลงหินนี่คือ ผมได้เลยผู้ชมคือ เกือบเลยหินไปนิดเดียวถ้าเกิดโอ้โหถึงหินนี่คือผมได้ไปแล้วนะเนี่ย เสียดายชิ้นส่วนผมจำเหมือนกันผู้ชมแต่ว่า ผมว่ามีนี่อยู่ผู้ชมนี่ครับเพชร70 เม็ด โอ้เสียดายไม่ถึง100ผู้ชมครับเกือบ นิดเดียวผู้ชมเมื่อกี้ผมเกือบได้แล้วโหเสียดายผมขอไปดูว่าผมมีงบอยู่ไหม โหนิดเดียวจะได้หินน้ำชมเมื่อกี้600เพชรเกือบไปแล้วครับ600เพชรเกือบได้หินน้ำชม ถ้า600เพชรได้นี่คือฮาเลยนะ อ้าวทูเลยหาย อ๋อหาทูเลยตัวเองไม่เจอเฉย เฮ้ย600เพชรเกือบได้คุณผู้ชมถ้าเกิดได้600เพชรนี่คือแบบ ผมว่ามีร้องอ่ะ600เพชรได้ขนาดนั้นโอ้โหมี8โอเคครับคุณผู้ชมผมพอมีงบอยู่คุณผู้ชมเดี๋ยวสักครู่นะครับขอเติมเพชรแป๊บหนึ่ง โอเคคุณผู้ชมครับผมก็เติมเพชรไปเป็นที่เรียบร้อยคุณผู้ชมครับก็ เติมมาตามจำนวนที่รับท่าได้คุณผู้ชมเราก็ไปรับท่าก่อนเลยคุณผู้ชมครับนี่ คุณผู้ชมแล้วก็ได้ท่าใหม่มาแล้วคุณผู้ชมแล้วก็ไปสุ่มกันต่อคุณผู้ชมตอนแรกผมนึกว่า600เพชรจะออกคุณผู้ชมแต่ว่า4ก้อนแล้วคุณผู้ชมครับอีกครับ ผมเติมมาอีก300เพชรนะคุณผู้ชมครับเท่ากับว่าตอนเนี้ยผมเสียไป600เพชรเดี๋ยวดู หินเลยไหมโอ้โหนิดเดียวคุณผู้ชมโอ้แต่เมื่อกี้เลยหินมาหน่อยนึงคุณผู้ชมคือแบบเสียดายมาก ไม่นะ โอ้โห ก้อนสุดท้ายอย่าบอกว่าก้อนสุดท้ายจะเป็นตำนานนะครับคุณผู้ชมครับก้อนสุดท้ายมักจะออกยากเสมอคุณผู้ชมมีคนหลายคนเคยบอกไว้คุณผู้ชมแต่ว่า มันจะจริงไหมคุณผู้ชม ที่ว่าก้อนสุดท้ายออกยาก หมุน3ก่อน มาขนาดนี้แล้วต้องออกแล้วล่ะ โอ้โหคุณผู้ชมเสียวโอ้โหสัตว์เติมเพิ่ม ตอนนี้600เพชรเพิ่มอีก300เพชรก็เป็น900เพชรคุณผู้ชมครับยังคุณผู้ชมยังไม่ออกโหแบบ นึกว่าจะออกง่ายๆคุณผู้ชมตอนแรกคือแบบเห็นแบบ ทำเหมือนออกง่ายมาเลย เฮ้ยหิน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 900เพชร เฮ้ย900เพชร ได้คุณผู้ชม900เพชร เฮ้ย อะไรเนี่ย ออกเร็ว เฮ้ย ชุดมาแล้ว900เพชรคุณผู้ชม ว้า ได้เฉย สุดจัดประหลาดบองคุณผู้ชม900เพชรออกหมดตู้คุณผู้ชมคือแบบ เฮ้ยถูกเกิน คือแบบหรือ ความหล่อของผมหรือเปล่าคุณผู้ชมครับคือผมหล่ออย่างเงี้ยคุณผู้ชม900เพชรหมดตู้เติมสะสมได้อีก10เพชรคุณผู้ชมโอ้โหแบบ เฮ้ยเอาจริงดิ900เพชรหมดตู้คุณผู้ชมดูดิเดี๋ยวไปดูดิ เฮ้ยแบบเที่ยวก่อนก็มาทีมะเที่ยวก่อนผม800เพชรหรือไงคุณผู้ชมเที่ยวนี้900เพชรได้คาตานะสิ นี่คุณผู้ชมโอ้โหคาตานะ โอ้พระเจ้า <laughs> เข้ากันมากคุณผู้ชมเดี๋ยวขอแต่งตัวก่อนคุณผู้ชมเมื่อกี้ชุดใหม่มา ทรงผมก็จะเป็นประมาณนี้คุณผู้ชมแต่ทรงผมผมไม่ใส่เลยคุณผู้ชมครับเกือบ จริงๆผมมีทรงผมดีๆผมไม่ใส่นี่ครับหนวด <laughs> หนวดเขาเฟิร์ม เดี๋ยวขอไปใส่หัวกระต่ายเหมือนเดิมคุณผู้ชมครับเกือบ ถ้าไม่ยึดติดกับหัวกระต่ายผมจะเปลี่ยนไปเล่นตัวผู้ชายเอ้ยตัวผู้หญิงนะผู้ชมครับแต่ว่าผมยึดติดกับหัวกระต่ายไปหน่อยผมก็เลยจะเล่นแต่ตัวผู้ชายไม่แต่ว่าต้องใส่ชุดใหม่นี่โอ้โหเป็นไง โชว์ซิกแพค มีถึงซิกป่ะ1 2 3 4 5 6โอ้ซิกแพคคุณผู้ชมครับ <laughs> ต้องนับไปถึง6คุณผู้ชมถ้าก็ไม่ถึง6ในแสดงว่าไม่ใช่ซิกแพคคุณผู้ชมโอ้โหเป็นไง โอ้โหคาตานะใหม่ 900 <laughs> เพชรได้คาตานะใหม่คุณผู้ชมโอ้โหแบบ ก็ถ้าใครอยากได้ง่ายอย่างนี้คุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่องพี่ก่อนนะครับแล้วค่อยไปกดซุ่มไม่งั้นเดี๋ยวไม่ออกง่ายคุณผู้ชมดูเป็นไง คาตานะเอสมาละ900เพชรแล้วก็อย่าลืมนะครับคลิปนี้มีบัตรเกน่าแจกคุณผู้ชมเย็นนี้ผมจะประกาศรางวัลเพราะฉะนั้นใครที่อยากได้คาตานะก็ใครอยากได้เพชรเม้นUIDไว้นะคุณผู้ชมเพราะว่าผมคงไม่แจกถึงขนาดได้คาตานะแน่ผมไม่ไหวเหมือนกันคุณผู้ชมช่วงนี้ช็อตนะครับคุณผู้ชม ถ้าพี่ถูกรางวัลที่1เดี๋ยวพี่จะมาแจกเพิ่มนะครับคุณผู้ชม <laughs> ก็ ลองดูคุณผู้ชมครับคือโอ้โห900เพชรออกคุณผู้ชมไปเนี่ย โอ้โหพี่แบบลุ้นแบบการย่อยของอะไรคนอาจจะคิดว่าการย่อยของอ่ะมันไม่ได้หรอกพี่มันแค่การย่อยของเฉยเห็นไหมพี่ได้หิน2ก้อนจากการย่อยของคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นการย่อยของไม่ใช่ว่าไร้สาระคุณผู้ชมครับมันมีประโยชน์นะครับคุณผู้ชมก็ลองดูคุณผู้ชมครับลองสุ่มกันดูได้คุณผู้ชมครับนี่ครับก็เป็นกิจกรรมที่เข้ามาคุณผู้ชมส่วนนี้ก็ล็อกอิน2วันใช่ไหมเนี่ย ล็อกอิน2วันแล้วรับคุณผู้ชม รับบัตรสร้างห้องมีเยอะมากคุณผู้ชมครับอันนี้อะไรเนี่ย กิจกรรมหุ่มซับอ๋อซัดไปแล้วคุณผู้ชมครับเกือบไม่อยากจะคุยคุณผู้ชมครับเกือบ อ่ะ <laughs> ไม่อยากจะคุยเลยคุณผู้ชมครับเกือบไหน เดี๋ยวไปยืนไว้ทำปกกับคุณผู้ชมนี่ประมาณนี้คุณผู้ชม โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวผมไปทำปก ไป ไอ้ลืม จบคลิปคุณผู้ชมจบคลิปแต่เพียงเท่านี้คุณผู้ชมไปปิดได้แล้วโอเคครับจบคลิปนะครับคุณผู้ชมไปละลืมพูดจบคลิป